ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sky to Road ช่องที่พาคุณดิ่งลึกสู่โลกของวิศวกรรมทางทหาร ยานพาหนะล้ำสมัยและเครื่องจักรที่ผ่านศึกมาแล้วจริง ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิวเชิงลึกของ Merkava Mk ศูนย์จุดสี่ รถถังประจัญบานรุ่นที่ สี่ ของอิสราเอล ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการออกแบบที่ล้ำหน้า ประสิทธิภาพที่ทรงพลังและการปกป้องลูกเรือระดับสูงรถถังซีรีส์เมอร์คาว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกไม่ใช่เพียงแค่พลังโจมตีแต่รวมถึงการตอบโจทย์ของสนามรบจริงที่หลากหลายของอิสราเอล มาดูกันว่าทำไมเมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ จึงเป็นหนึ่งในรถถังที่โดดเด่นและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก เมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ พัฒนาโดยกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล และผลิตโดย MANTAK ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านยานเกราะรถถังรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในซีรีส์เมอร์คาว่าและเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ สองพัน ปรัชญาการออกแบบของเมอร์คาว่าเน้นที่การปกป้องลูกเรือเป็นอันดับแรก แตกต่างจากรถถังตะวันตกหรือฝั่งตะวันออก โดยจุดเด่นคือการวางเครื่องยนต์ไว้ที่ด้านหน้าของตัวถัง ซึ่งช่วยเพิ่มการป้องกันให้กับลูกเรือได้มากขึ้นในกรณีถูกโจมตีจากด้านหน้า เมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ มีน้ำหนักประมาณ หกสิบห้า ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี สิบสอง กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ใช้ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบไฮโดรเมคานิกและระบบกันสะเทือนขั้นสูง ทำให้มีความคล่องตัวแม้ในพื้นที่หินหรือภูเขา แม้น้ำหนักจะมากแต่รถถังรุ่นนี้ยังคงเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไวในสถานการณ์รบจริง ด้านอาวุธหลักเมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ ติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ของ ไอ เอ็ม ไอ ที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด เช่นกระสุนเจาะเกราะกระสุนต่อต้านรถถัง และกระสุนต่อต้านบุคคลจุดเด่นคือสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ แอล เอ เอช เอ ที ผ่านปืนหลักทำให้สามารถทำลายเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นรถถังข้าศึกป้อมปราการ หรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และครกภายในขนาด หกสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์หายากในรถถัง ระบบควบคุมการยิงของ Merkava Mk ศูนย์จุดสี่ เป็นเทคโนโลยีระดับสูงประกอบด้วยกล้องถ่ายภาพความร้อน ระบบติดตามเป้าอัตโนมัติและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ทั้งผู้บังคับบัญชาและพลปืนสามารถเล็งเป้าหมายได้อิสระ ช่วยให้สามารถทำงานแบบ Hunter Killer คือมีคนค้นหาเป้าและอีกคนโจมตี ทำให้ยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ในด้านการป้องกันเมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ ใช้เกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วนที่สามารถเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ตามภารกิจ เกราะนี้ช่วยป้องกันได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ภายในตัวรถยังมีระบบซับแรงระเบิดและช่องระบายแรงระเบิดเพื่อป้องกันลูกเรือในกรณีที่กระสุนระเบิดภายใน อีกหนึ่งเทคโนโลยีสุดล้ำคือระบบ Trophy ซึ่งเป็นระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธหรือ อาร์ พี จี ที่พุ่งเข้ามาและยิงสกัดได้ก่อนจะถึงตัวรถระบบนี้ได้พิสูจน์แล้วในสถานการณ์จริงว่าเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของลูกเรือได้อย่างมาก โดยเฉพาะในสงครามเมืองที่มีการโจมตีใกล้ชิด เมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ ยังสามารถบรรทุกทหารราบได้ถึง หก นายในช่องท้ายรถหรือใช้ในการอพยพผู้บาดเจ็บเป็นคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใครในหมู่รถถังทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายไม่ใช่แค่โจมตีแต่ยังสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินได้อีกด้วย ภายในรถถังมีระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอมัลติฟังก์ชันสำหรับลูกเรือทั้ง สี่ คนได้แก่ผู้บังคับการพลปืนคนโหลดและคนขับมีระบบป้องกันภัยนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีรวมถึงระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านอิเล็กทรอนิกส์เกราะและการเชื่อมต่อกับระบบการรบสมัยใหม่ ขณะนี้ยังมีการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ที่เรียกว่าบารักซึ่งจะมีระบบ เอ ไอ อัจฉริยะเซ็นเซอร์ขั้นสูงและระบบควบคุมกึ่งอัตโนมัติในอนาคต เมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ ได้ถูกใช้งานในสมรภูมิต่างๆ เช่นในฉนวนกาซาและเลบานอนและพิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการรบเมืองและสงครามไม่สมมาตร ด้วยความสามารถในการป้องกันที่ยอดเยี่ยม การยิงแม่นยำและการปกป้องลูกเรือในระดับสูงทำให้เป็นรถถังที่กองทัพอิสราเอลไว้วางใจที่สุด ในยุคที่สงครามมีความซับซ้อนมากขึ้นเมอร์คาว่า Mk ศูนย์จุดสี่ ยังคงปรับตัวอย่างต่อเนื่องถือเป็นรถถังที่รวมพลังโจมตีความปลอดภัยและความยืดหยุ่นในการใช้งานไว้ในคันเดียว ขอบคุณที่รับชมรีวิวเชิงลึกของ Merkava Mk ศูนย์จุดสี่ บนช่อง Sky to Road หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องจักรทางทหาร รถถังและเทคโนโลยีสนามรบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอดีๆจากเราในทุกสัปดาห์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ Sky to Road โลกของพลังและกลยุทธ์ผ่านทุกเส้นทาง